อ้ายเหิน อ้ายเหินว่าต๋ากับตี๋นเนี่ย อะหยังมันจะสำคัญเหลือกั๋น
โอ้ หาว่าต๋า
แต่ผมว่าตี๋นว่ะ
ต๋าสำคัญกว่า
แล้วมันสำคัญอย่างใดต๋าเนี่ย
เอา ถ้าคิงบ่มีต๋า คิงไปไหนได้ก่อ
ก็ถ้าอ้ายเหินบ่มีตี๋นแล้วอ้ายเหินจะเตียวได้ก่อ
โอ้ อย่างใดต๋าต้องสำคัญกว่าอยู่แล้ว
แล้วมันสำคัญกว่าอย่างใดล้ำเหลือเนี่ย
ก็ขนาดจื้อคนอ่ะ เปิ้นยังใส่จื้อว่าดวงตา มีตี้ไหนดวงตีน
อ้าว
อย่างตุ๊กตา มีก่อตุ๊กตีน อย่างเครื่องดื่มอ่ะ แลคตาซอย มีตี้ไหนแลคตีนซอย อย่างไวตามิ้ว มีก่อไวตีนมิ้ว
แล้วเกยอ่านข้างกล่องมันก่อ
มันเขียนว่าใด
มีโปรตีน มันมีตี้ไหนพ่องเขียนว่ามีโปรตา
แล้วป้อเมียคิงลอภาษากลางเปิ้นฮ้องอะหยัง
เออ พ่อตา
เออ นั่นน่ะ มันมีตี้ไหนพ่อตีน
เอาอี้ดีกว่าบ่ะ
หยัง
คิงว่าต๋ากับตี๋นเนี่ย อันใดมันจะชนะ
หาว่าต๋า
แต่หาว่าตี๋น
อะไร
หันก่อ ตี๋นเต็มต๋า บ่ใจ้ต๋าเต็มตี๋น
โอ้ย ไอ้ห่านี่ตั้งเบ้าต๋าครับ อุ้ย เลือกเอาตี๋นดีกว่าเว้ย